สวัสดี
สวัสดีค่ะแม่นุ่นกินหรอยนะคะ
ครับ
พี่น้องคะให้กันไปนานเลยนะ <laughs> ก็ไม่นานอะไรประมาณอาทิตย์นึงไหม
เกือบเกือบ
วันนี้พามากินไอ้นี่เป็นลาบคั่วค่ะพี่น้อง
ลาบคั่วของ ภาคเหนือครับ
เนี่ยค่ะไปซื้อมาจากร้านสดเหมือนกัน
อืมอันนี้
ร้อยแล้วก็มีแจ่วบองอันนี้เป็นปลาเลยนะคะ ปลาอะไรทอด
ปลา ปลาอะไรทอดสักอย่างนะครับ
เออ
ปลาแดดเดียว
พัก แล้วก็มีต้มแซ่บนะคะต้มแซ่บเครื่องใน
ต้มแซ่บเครื่องใน วันนี้มีผักชีลาว
อืม
มีอะไรนะ นี่เขาเรียกอะไรนะ
หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งครับ
ยัด
ไอ
ใบแมงเอ้ย
ใบแมงลัก
ใบแมงลัก
นะครับ มะระขี้นก นี
มะเขือ่มะเขือ
มะเขือเปราะโอ้มะเขือเลย
แล้วก็มีมาพี่น้องกินข้าวกันค่ะ
จัดการกันเลยครับมีข้าวเหนียวด้วยวันนี้ ไปจัด นี่รวมหลายภาค
ข้อนี้ก่อนเลย แจ่วบองค่ะ
จัดนี่เลยลาบคั่วลาบคั่ว
อืม
ลาบคั่วนี่ของภาคเหนือนะเขาใส่เลือดลงไปคั่วๆเลย
เออ
อืม
แจ่วบองนัวมาก
อืม น่าพูดอร่อย
นัว
อืม
อืม อืมอร่อย อืมลาบคั่วอร่อยจริง
ตอนนี้อร่อยนะ
อืม
เดี๋ยวลองมาสิ เขาเรียกอะไรนะ จก
จบ
<coughs>
อืม
แบบพอ
ต้มแซ่บพี่น้อง
เผ็ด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 ร้อย จกจกจกไม่ติดทีเออ
อืม ต้มแซ่บอร่อยมาก
อืม
จริง
ต้องลองต้องลอง
อืม อืมหน่อไม้ฝรั่งหวานมาก อืม อืมอืมแจ่วบองเหรอ
จะบ้องลอยไหม เดี๋ยวนะ ไอ้ยา
ของอร่อยพี่เลย
นี่กระดูกอ่อน กรุบกรุบกรุบกับ
มีปลาทอด ปลาอะไรตัวนะ ไม่รู้กันนะ
ปลาไหล ปลาไหลทอด
อืม อืมอร่อยปลาอร่อย
วันนี้รวมหลายภาคนะปลาแดดเดียวนี้ภาคใต้ ต้มแซ่บในภาคอีสาน ลาบคั่วในภาคเหนือ แจ่วบองนี่ก็ภาคอีสาน โอ้ย หอม กรอบ
น่ากินนกกรอบมาก ลาบคั่วก็อร่อย
อร่อยแต่ร้านนี้อร่อย ครับ เนี่ยอร่อยผมชอบ นี่ชอบ
ต้มแซ่บดี
จ้วง ไส้กับปอด
เครื่องในหมูหรือว่างัวนี่
หมู หมู อร่อยอร่อย
มาค่ะพี่น้องกินข้าว เหนื่อย ตั้งแต่เย็นยังไม่กินเลย
อร่อยอร่อย ชอบชอบ วันหลังมาซื้ออีกนะร้านนี้ กลัวกลัว
กรอบ แซ่บ
อยากให้เพื่อนๆได้ลองกินนะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ครับ ได้แต่นั่งดูพวกเรากินไปก่อนนะครับ
ฉันชอบต้องอันนี้มากเลย
อันเนี้ย
ว่า มันขมได้เลย นี่ลาบคั่วได้เลย นี่ ลวกเกลือ
ปลาแห้ง ปลาแดดเดียวทอด อ๋อ
หวานนะ ตรงนั้นกินไม่ได้
เอาเหรอ
หน่อไม้ฝรั่ง เอ้ย <laughs> ทองแดงอะพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่ง แพงอยู่นะ
ขีด 40 บาท เดี๋ยวซื้อมา 2 ขีดนะครับ ขีด 40 บาท ภาษา ไอ้ <coughs> หน่อไม้ฝรั่งพูดใต้นะ หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง เอาละ ปอดให้เขาเลย โอ้ ด้วยเจน ลาบคั่ว ไม่กิน ซึ่งกาเป็นเลย ใส่นี่ลงไป กินข้าว
เวลา <coughs> ไอ้ <coughs> คนพื้นคนเขาเรียกอะไรนะคน ทางภาคอีสานเวลาเขากินเขาปั้นข้าวเหนียวกินเนี่ยเขาจุ่มนี้เลย
ไม่อะ
ครอบปาก
กินแบบเรานี่ แหลกข้าวพี่น้อง นะ ข้าวเรือจมเรือร่วงเห็นดูนะ ค่อยค่อยห้าก็ไปได้ทุกคนนะ
หวังให้เกิดปาฏิหาริย์นะปาฏิหาริย์อย่างเดียว
อยากใครก็อยากให้รอดกันหมดแหละ โอ้เนี่ยพอที่นี้รวมกันหมดแล้วพี่น้องแจ่วบองกับ ลาบคั่ว สุดยอด หมูมีป้ามีเนาะ เนี่ยอะไรนี่ ขออนุญาตป้อนค่ะ <laughs> ให้ชิมก่อน เอ๊ะ
สักอย่าง ในพุงมัน
มีหมดเลย
ไหน
อืมเจ้า
จริงเหรอ เดี๋ยวเรากินหลากหลายกินหลายอย่าง ลาบคั่วลาบคั่ว นี่โอ้โห ชอบชอบ อืม
ใครๆก็ชอบนะอาหารอีสาน จริง
นี่อาหารเหนือนะ
อ่ะเพราะว่า <coughs> อะไรที่ผัดๆหรือว่าต้มๆทอดๆส่วนใหญ่จะรับอิทธิพลมาจากจีนค่ะอาหารอีสานนี่คือ ตำตำ อืม เว้ย
อืมเนื้อขาวมาก
ช่วยก็เลย ใครหิวไปหาอะไรมากินนะคะ อืม
อาหารใต้นี้ <coughs> ถ้าแบบรสจัดๆเหมือนอาหารอีสานนี่ต้องนึกถึงอะไรนะ น้ำเคยหรือแกงไตปลา
น้ำเคย
น้ำเคยมี อะไร แล้วก็แกงส้ม มีแกงส้มผมชอบมากนะต้องเป็นแกงส้มของภาคใต้เท่านั้นนะใส่หน่อไม้ดองโอ้โห
ผมได้มากินนะแกงส้ม
โอ้โห ซดน้ำอย่างกับต้มยำอ่ะ บอกเลย
เนาะ นี่เอาหมดเลย เนี่ยได้
เอาละ เอา
อิ่ม
กินเลย
ครับ
ชอบจริงกับไอ้แมงลัก
ไปพี่น้องไป
บอกลาเพื่อนๆกันก่อน
ค่ะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วค่ะหรอยหรอยทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่อร่อยจริงๆครับยอมยอม
ค่ะก็ฝาก กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยในการทำคลิปนะคะ
ใช่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่ง
ชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรก็เม้นมาได้ค่ะ
ครับผม
เราพร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนาค่ะพี่น้อง
ได้รอคลิปหน้าว่าเราจะกินอะไรให้เพื่อนๆเหนื่อยแล้วนะ
ค่ะ ไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ